สวัสดีครับ มาพบกับผมช่องและเพจสวนหนุ่มเมืองพรหม นะครับ วันนี้ก็มาเจอกันใน ยามเย็นของวันจันทร์ที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ก็มาเจอกันในช่วงเย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมง หกโมงครึ่งนะครับ ดูพระอาทิตย์นะครับ พระอาทิตย์ยังสูงอยู่เลยนะครับ อยู่โอ้โหสูงมากนะครับ เวลาหกโมงนี่ มันยังไม่ได้ค่ำมากมายนะครับ ยังไม่มืดเลยนะครับ ที่ สวนของเราก็ตั้งอยู่นะครับ บ้านหนองอีกุ้ม ตำบลดงกลางนะครับอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม สวนของผมก็เป็นสวนอ้อยเล็กๆนะครับ เป็น ปลูกแบบบ้านๆนะครับ ปลูกแบบใส่แต่ปุ๋ยคอกนะครับ ไม่ใส่เคมี ใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ปลูกแบบคนขี้เกียจนะครับ ตอนนี้ก็นี่นะครับยาฆ่าหญ้า ผมใช้ยาฆ่าหญ้าเป็นลุงป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องครับที่ ต้องการหญ้านะครับ มาได้เอาเลย หรือว่าบ้านผมก็เรียกว่า มาเสียเอาหญ้าที่อยากให้วัวให้ ควายที่บ้านท่านนะครับ มาเสียเอาเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็ ตัวนี้ก็คือชุดที่หกนะครับ ชุดที่หกก็จะเข้าสองเดือนแล้วยังมาลองมาแหล่งอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ฝนทิ้งช่วงนะครับ ต้องการฝนอย่างมากนะครับ ใครที่สามารถมีคาถาเรียกฝนนะครับ <laughs> มาช่วยผมด้วยนะครับผม นี่ก็คือชุดที่ เจ็ดนะครับ ชุดที่เจ็ดนี่ก็จะเข้า จะเข้าเดือนเศษๆสองเดือนนะครับ แต่ว่าปลูกเป็นแบบ ท่อนพันธุ์ ต้นเดียวนะครับ ปลูกเป็นต้นเดียวคือเพาะก่อนนะครับ ผมใช้การเพาะ ใส่ถุงดำแล้วก็มาปลูกนะครับ ก็ พอดีมีสองสาม วันที่ผ่านมามี พ่อแม่พี่น้องมาเอาหญ้าออกให้นะครับ ก็โอ้โหขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มีวัวนะครับ ใครที่ต้องการที่จะ อยากได้หญ้านะครับ ไปให้วัว ก็สามารถมา มาได้เอาได้นะครับ หรือว่ามาเสียหญ้าเอาได้นะครับผม ก็มาดู